To prepare for a marathon, especially aiming for a time of 3 hours and 30 minutes, you have to follow this plan. Do you want to break your gold?
For this year 2024, my running goal is I want to complete the full marathon in 3 hours and 45 minutes.
Weeks 1 to 4, base building, run 4 to 5 times per week, long run start with 12 to 15 km, increasing by 2 to 3 kilometers each week, easy run 0.5 to 8 km tempo runs, 0.4 0.30 to 4.45 per kilometer, speedwork 1 day per week, intervals or tempo runs.
GPT, good morning.
What are your plans?
10 lap ครับ ไม่รวมวอร์ม
กี่เม็ด
300 jog 200ครับ
พูดไม่ออก พูดไม่ออก 300
3 2 ไป
เรามีเวลา 3 เดือนกับ 10 วันนะครับสำหรับการซ้อมเพื่อฟูลมาราธอนในครั้งนี้ ตามโปรแกรมการซ้อมของ ChatGPT ที่ให้มานั้นมีการซ้อมที่หลากหลายมากนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีครับทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อหน่ายในการฝึกซ้อม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการซ้อมที่หนักหน่วงแต่อย่างใด
วันนี้ไม่ไปซ้อมวิ่งเหรอ
วันนี้เป็นวันพัก พรุ่งนี้เดี๋ยววิ่ง 30 กิโล
ไปวิ่งที่ไหนตั้ง30 กิโล
เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันซ้อมยาว เราต้องออกจากบ้านประมาณตี 3นะ กว่าจะวิ่งเสร็จก็9โมงเช้า เพราะฉะนั้นวันพักวันนี้จึงเป็นวันสบายๆ และเป็นวันที่เราต้องให้เวลากับคนสำคัญในครอบครัวก่อน
นักวิ่งจะเป็นวิ่งญี่ปุ่นนะครับ ก่อนวิ่งนะครับก็อยากไปทะเลถลายนะครับ <laughs>